มาจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีจ้า Enjoy Lifestyle in Denmark กล้องจอยมัวบ่ล่ะ คือจอยตาฟางแต่เช้าแต่เช้าพ่อแม่พี่น้องจ้า อันบ่แม่นมันก็บ่แต่เช้าดอก มันเดินก็ 8 โมงกว่าแล้ว 8 โมง สิ 3 โมงเช้าแล้ว จอยเพิ่งตื่น อาทิตย์เพิ่นสิเอารถไปเฮ็ดงาน เพิ่นกลับไปเฮ็ดงาน เพิ่นนั่นไปเฮ็ดงานกลับมาจอยจั่งสิพาไปเลาะป่าพ่อแม่พี่น้องจ้า แต่ว่าตอนนี้แกงหน่อไม้พ่อแม่พี่น้อง แกงหน่อไม้จ้า เดือดปุดๆๆๆอยู่นี่ พุ้นนะ เห็ดนางรม เห็ดอันหนังไก่ แกงใส่กันจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เป็นจั่งใด รสสะแมนแตนบ่จ้า เดือดแล้ว <coughs> คอแหบคอแห้ง <laughs> เอา ผ่อนเตาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ส่งเดือดเป็นตาหน่าย ข้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยอาทิตย์อยู่มื้อเช้านี่ ก็เลยบ่ได้จัดแต่งฉากให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ้า ฟักทองอย่างที่จอยปลูกไว้ในสวนเด้อนี่ เห็นบ่ พุ้นน่ะ ได้กินย้อนอยู่เด้อ พุ้นน่ะ เหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง ว่าสิเฮ็ดอันขนมหวานว่าซั่น ว่าสิเฮ็ดบวดฟักทองพุ้นแหล้ว ผักกระแยงก็จะใส่ทีหลัง ลมแฮงแฮง สิ 3 โมงเช้าแล้ว ฟ้าบ่ได้แจ้งอยู่ ส่งฝนสิตก ว่าสิพาไปย่างเบิ่งอันป่า ป่าด้านหน้าทางพุ้น คือสิบ่ขึ้นไปดอกป่าเทิงเขามื้อนี้ มันมืด มันบ่เห็นหยังจ้ะ มืดตื้อๆเลย เบิ่งฟ้าเนี่ยพุ้น มืดตื้อๆ เบิ่งดอกไม้อยู่หน้าครัวจ้ะ หอมขนาด เดี๋ยวไปหาแนวมาตั้งกล้องก่อนเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ จอยถือเอาว่าแม่นหยังดอก เลิศขนาด เลิศขนาด จะแซ่บบ่พวกเจ้าว่า <laughs> ใส่ผักกระแยงลงไปแล้วจ้า ปิดเตาแล้ว ถ้าข้าวเหนียวอยู่ นึ่งข้าวเหนียวอยู่จ้า บ่ได้สุกอยู่ รสชาติแซ่บนัวจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาซดฮ้อนๆนำจอย เป็นไดจ้ะ แกงของเราพุ้นนะ โอ้ย สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เด้อ มาเด้อ มาเด้อ ซดฮ้อนๆนำจอยเด้อจ้าเด้อ สุดยอดอีหลีจ้ะ พุ้นนะ บักอื้อนี่อ่อน บักอื้อนี่อ่อน บักอื้อนี่มันขนาด ข้าวเหนียวอันใกล้สิสุกแล้วจ้ะ เดี๋ยวตักแกงไปรอ เดี๋ยวไปเอาข้าวเหนียวมาใส่ ใส่กล่องข้าวเหนียว ข้าวเหนียวน้อย กล่องข้าวเหนียวน้อยพุ้นนะ เอ้า จะแม่นเพิ่นย้านแต่บ่ได้ออกจากหม้อ ใจเย็น จะได้ออกอยู่แล้วแหละ สุดยอดบ่พวกเจ้าว่าพุ้นน่ะ <laughs> มาเด้อ มาเด้อ มาตักเอาจ้า มาตักเอาแกงหน่อไม้พุ้นน่ะ เป็นจั่งใด เลิศบ่จ้า เลิศสะแลนแตนบ่พวกเจ้าว่า คักบ่พุ้น ไปจ้า จอยสิพาไปกินข้าว อู้ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง อู้ย เย็นหนาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อู้ย จะแม่นมันหนาวมันเย็นซะ นี่ล่ะเอิ้นว่าอากาศหนาวอากาศเย็นเนาะจ้าเนาะ พุ้น ลมแฮงแฮง <laughs> อันนี้ซุปเห็ดจ้ะ ซุปไปหลายๆ แล้วกัน เก็บใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็ออกมาอุ่นกิน ข้าวเหนียวจอย อันนี้อ่อมหนองงัว <laughs> อ้าว ข้าวเหนียวติดมือ อ่อมหนองงัว อื้อหือ <laughs> อ่อมเองแซ่บเองพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเหนียวติดมือมาเนี่ย แกงหน่อไม้จ้ะ มาเด้อ มาเด้อ สดหน่อยๆ โอ้ย หอมดอกผักกะแยง เขาเจ้าว่า หอมผักกะแยงคักหลาย แซ่บขนาด ข้าวเหนียวฮ้อน มาเด้อจ้า มาเด้อ มาซดฮ้อนๆ ในอากาศเย็นๆ หนาวๆ นำจอย โอ้ย ลูกโดด เดี๋ยวลูกโดดลบไปก่อน พ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> บักอึเนี่ย แซ่บขนาด มัน หวาน มีแต่แนวแซ่บๆ จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิกินหยังแหน่ อาหารอีสานบ้านเฮานี่เลิศสุดยอด ซุปเห็ด อ่อมหนองงัว แกงหน่อไม้ ใส่เห็ด ไปไสก็ขาดบ่ได้แนวกินบ้านเฮา ข้าวฮ้อน โอ้ย มีแฮงยาวๆ เบิ่งอากาศ เป็นแต่ขี้คร้าน ขี้คร้าน พ่อแม่พี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ลมก็แฮง มันยังได้คนขี้คร้านคือหยังไง <laughs> อาทิตย์มันไปที่ทำงาน ลูกบ่าว ลูกบ่าวไปเที่ยวในเมืองมาในมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ออกไปเมื่อคืนนี้ ไปนอนค้างนำหมู่ มีแต่แนวแซ่บๆ จ้ะ แซ่บอีหลีจ้ะทุกคนจ้ะ กินข้าวแซ่บ กินคำน้อยก็บ่เป็นในบัดนี้ ยัดเข้ายัดเข้า คำใหญ่ๆ เพิ่นน่ะ ทั้งกินทั้งแนมเบิ่งอากาศ โอ้ แซ่บสุดยอด โอ้ย มันบ่ได้เผ็ดเด้อจ้า แต่มันฮ้อน กินข้าวบ่หาฮอดผักมากับ โอ้ย แซ่บสุดยอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ นัวปลาแดก นัวชูรสจ้ะ <laughs> นัวปลาแดก นัวชูรสแซ่บคัก ข้างบ้านเพิ่นมาออกกำลังกาย ย่างออกกำลังกาย ขออนุญาตมือลุยแล้วจ้ะเด้อ ขออนุญาตก็ลุยคือเก่า เห็ดแตดำ เอามาเฮ็ดอันต้มจืดกับผัดน่ะแซ่บจ้ะ รสชาติมันสิออกคือจั่งเห็ดหูหนู กรอบๆ รสชาติเดียวกันกับเห็ดหูหนูเด้อจ้ะเด้อ หลายคนถามมาอยู่ กินแล้วมันเป็นรสชาติจั่งใดว่าซั่น เจ้าก็ลืมบอกสู่ฟัง จักแต่แซ่บแต่นัว ลืมบอกของรสชาติของเห็ด ว่าสิพาผัดอีกอยู่ กับต้มจืด ได้ของขวัญจากที่ทำงานมา ทั้งแม่ทั้งลูก กล่องบักใหญ่หนึ่ง บ่ได้โชว์ให้เบิ่งว่ามีหยังแหน่ นี่คือมาดามเฮ็ดเพิ่นมีล่ะจ้ะ เบิ่งคลิปนำมาดามเฮ็ดเอา ว่าได้อีหยังแหน่ บักอึจะแม่นมันจะแม่นแซ่บ แซ่บสุดยอดเลยจ้ะ แกงหน่อไม้สดฮ้อนๆ นี่ ข้าวก็ฮ้อน แกงก็ฮ้อน กินลงไปก็ฮ้อนไส้ <laughs> เอาละลมเอ้ย เอาละ ลมแฮงคักแฮงแน่ พุ้น บรรยากาศมันเฮ็ดให้คนขี้คร้านจ้ะ สุดยอด แซ่บจนปากบ่ออก ข้าวเหนียวหมดครึ่งกล่องแล้ว <laughs> มื้อเช้านี่ อาทิตย์ว่า ผู้ใดเอากล่องอีหยังมาวางไว้หน้าบ้านพะนะ หน้าประตู จะไปเปิดเบิ่ง กล่องอันข้างบ้านเพิ่นปลิวมาสองกล่อง กล่องโฟมเปล่าจ้ะ ปิดฝาอย่างดี โอ้ย โอ้ย แซ่บอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือข้าวเหนียว กินไปกินมาเผ็ด บ่ไหวแล้วจ้ะ อืด หลายอย่างโพด ก็จะกินข้าว จะกินกาแฟไปแก้วนึงแล้ว กับบักกล้วยสองหน่วย เผ็ดแล้วจ้ะ ไปแล้ว กราบขอบพระคุณหลายๆ นะจ้ะเด้อ กราบขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมนะจ้ะ สองพี่น้อง กูฮูกูห้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้ะเด้อ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อู้ กินอิ่มแล้วจนหัวเผ็ด <laughs> พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปแล้ว